ตาต้าตีตี้ โตโต้ ตาต้าไดโนอ่อนหวาน ตีตี้ไดโนหัวไว โตโต้ไดโนวุ่นวายสนุกสดใสผจญภัยด้วยกันตาต้าตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนตัวร้ายหลงยุค
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้กำลังจะออกไปเล่นที่ทาวแลนด์อีกแล้ว
ฮ่าสวัสดีทาวแลนด์อีกครั้ง
เรามาเที่ยวทาวแลนด์จนกลายเป็นบ้านหลังที่สองของเราไปแล้ว
ตอนนี้เจนกับเจมก็เป็นเหมือนญาติพี่น้องของเรา
ไปหาเจนกับเจมกันเร็ว
เฮ้ย เจ้าตาต้าตีตี้โตโต้ไปไหนแกรู้ไหม
ใครจะไปรู้ล่ะ
งั้นเราแอบตามไปดีกว่า
แกว่างมากเหรอเนี่ย เฮ้ย ไปก็ได้
เฮ้ย เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
นั่นสิ ป่าเขาก็ไม่มี ทางนั้นมีอะไรไม่รู้เป็นแท่งๆสูงๆอ่ะ
กลิ่นของเจ้าตาต้าตีตี้โตโต้ยังอยู่ เรารีบตามกลิ่นไปเร็ว
เจมส์คิดว่าในสามภาพนี้ภาพไหนไม่เข้าพวก
ภาพซ้ายเป็นขนม ภาพกลางเป็นของเล่น ภาพขวาก็เป็นขนม คำตอบคือภาพกลาง
ถูกต้องมาดูอีกข้อหนึ่งให้พี่โตโต้ตอบบ้างภาพไหนไม่เข้าพวก
ภาพซ้ายเป็นสัตว์ ภาพกลางเป็นสัตว์ ภาพขวาเป็นรองเท้า คำตอบคือภาพขวา
ถูกต้อง เล่นต่อไหมเจมส์
ไม่ดีกว่า ฉันอยากไปเล่นสเก็ตบอร์ดแล้ว
ไปเล่นที่สวนเหรอเจมส์
ใช่ ไปกันเร็ว
จะไปไหนกันเหรอ
เจมส์ชวนไปเล่นที่สวนน่ะ ไปไหมตาต้า เจน
ไปสิ ไม่ได้ไปเล่นที่สวนหลายวันแล้ว
พี่โตโต้จะเดินไปหรือจะใช้สเก็ตบอร์ด
พี่ว่าเราเดินไปดีกว่า
เฮ้ย พวกมันออกมาแล้ว
เจ้าตาต้าตีตี้โตโต้มาเล่นกับเด็กที่นี่เหรอ
งั้นเราต้องหาทางแกล้งพวกมัน ตามไปเร็ว โอ้ยหลบหลบหลบเร็ว
เล่นท่ายากอีกแล้วเหรอเจมส์ระวังล้มได้แผลอีกนะ ระดับนี้แล้วไม่มีทางล้มแน่นอน ดู
ผลักขอนไม้ขวางไว้เร็วเจ้าบิ๊กดำ
เว้ยโอ๊ย ขอนไม้โผล่มาจากไหนเนี่ย
แอบแกล้งเพื่อนฉันเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปากก็แข็งเล็บก็คมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 เจ้านกตัวนี้จิกเจ็บมากอ่ะหนีกันดีกว่าไป
เจ้าบรูโต้บิ๊กดัมมาที่ทาวแลนด์ได้ยังไงเนี่ย
สงสัยจะตามเรามาทางถ้ำวิเศษ
โอ้ยวิ่ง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 เร็ว
จะหนีไปไหนเจ้าไดโนเสาร์ตัวร้าย นี่แน่
โอ้ย
นี่แน่
โอ้ย โอ้โหเกือบแย่
เจอต้นไม้ยักษ์แล้ว
เข้าไปเร็ว
ไดโนเสาร์สองตัวนั้นเป็นใครเหรอ
พวกมันชื่อบรูโต้กับบิ๊กดัมเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่เกเรมาก
พวกมันแอบตามเรามาจากไดโนแลนด์น่ะ
ต้องหาทางไม่ให้พวกมันตามเรามาได้อีก
ขอบใจทุกคนที่ช่วยฉันนะรวมทั้งตาโตด้วย
ถ้ามีใครมารังแกเพื่อนเรา เราก็ต้องช่วยไม่ให้เพื่อนถูกรังแกนะครับ